สวัสดีครับผมก็วันนี้ไม่ได้เจอกันนานนะครับก็มาเจอกันในวันที่ หวยออกหวยแดกนะครับผมเอาจริงๆก็ไม่ได้ซื้อหรอกครับผมก็ลอตเตอรี่สองใบ ไม่ถูกไม่ใกล้เคียง ไม่ซื้อ รองวดหน้า <laughs> ครับผมก็วันนี้นะครับผมก็เจอหลายๆกระทู้หลายๆโพสต์นะครับผมจาก หลายๆคนนะครับผมที่ มีการโพสต์ว่าอย่าลดค่าต้นไม้อย่าขายไม้ราคาต่ำอย่าขายไม้โดยที่ไม่มีราคานะครับผม ก็ผมอยากฝากถึง กลุ่มคนที่โพสต์พวกนี้นะครับผมก็ในใจจริงก็มันลดบ้างก็ อืม มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ปฐมภูมิ demand supply นี่แหละครับผมอ่า สินค้าซื้อเยอะ ของน้อยก็ราคาขึ้นแต่พอคนซื้อน้อยของมันมีเยอะ ราคามันก็ลงนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ อยากบอกว่า ถ้าเราจะขายต้นไม้แพงไปเรื่อยๆนะครับผมบางคนเขาไม่เดือดร้อนมันก็ไม่มีปัญหาหรอกนะครับผมแต่ทีนี้คือ หลายๆคนมันก็ต้องจำเป็นที่ต้องขายต้นไม้ในราคาที่ลดลงนะครับผมเพราะว่าเขาจะไงเขาก็ต้องมี เอาเงินไปใช้ปัจจัยอย่างอื่นนะครับผมอาจจะเลี้ยงลูกบ้างนะครับผม จ่ายค่างวดรถบ้างนะครับผมหรือว่าใช้จ่ายตัวเองบ้างนะครับผม ก่อนหน้านี้ก็ซื้อต้นไม้มาแพงลงทุนมาเยอะนะครับผมแต่ก็อาจจะขายได้ในราคาถูกลง มันก็ต้องทำใจในการขายนะครับผมอาจจะราคาต้นไม้มันลงลงขึ้นๆลงๆอย่างนี้แหละครับผมแต่ก็ต้องเห็นใจกันทุกคนนะครับผมไม่ใช่ว่า ต้นไม้จากราคาหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยจะขายหลักพันหลักร้อย มันก็ อ่ามีผลกระทบต่อราคาตลาดเยอะอยู่นะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเราไม่ขายนะครับผม มันก็ไม่มีเงินที่จะมาจุนเจือครอบครัวนะครับผม เพราะว่าผมเห็นหลายๆคนนะครับผมก็ซื้อต้นไม้ในราคาที่แพงนะครับ แต่ก็ต้องมาแบ่งขายในราคาที่ถูกขึ้นนะครับก็ต้องเห็นใจกันบ้างนะครับผมไม่ใช่จะว่า อ่ามาขายต้นไม้ในราคาลดลง แล้วก็ อาจจะไม่อนุมัติโพสต์หรือว่าอาจจะโดนด่าโดนประชดโดนอะไรกันบ้างนะครับผม แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่า คนเราน่ะมันไม่ได้มีเงินทุกคนนะครับผมอาจจะ มีเงิน พอจุนเจือพอใช้พอได้ซื้อต้นไม้นะครับผมเขาก็อาจจะขายออกพอที่จะ เอาเงินมาใช้นะครับผมก็อย่าไปว่าเขาเลยนะครับผม แต่ถ้าต้นไม้คุณสวยจริงๆก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่ายังไงก็ถ้าต้นสวยจริงๆราคามันก็ขึ้นไปอยู่ดีนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นต้นราคาหลักร้อยหลักพันนะครับผมแต่ถ้ามันฟอร์มสวยราคามันยังไงมันก็ดีดขึ้นเป็นราคาหลักหมื่นหลักแสนก็มีนะครับผมแต่ถ้าต้นไม้มันขี้เหร่นะครับผมมันมีก็ต้องบอกว่าราคาตามความสวยงามนะครับผม ก็ยังไงก็อยาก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 ฝากกันให้ได้ด้วยนะครับผมจากที่ ก็เข้าใจอยู่นะครับผมเพราะว่าหลายๆคนลง ลงราคาต้นไม้ไปเยอะนะครับผมอยู่บนดอยบ้างนะครับผมผมเองก็อยู่บนดอยเหมือนกัน หลายๆต้นก็ติดอยู่บนดอยหลายต้นนะครับผมแต่เอาตรงๆดอยมันเกือบทุกต้นแหละครับผมแต่ก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับผมไม่ว่าจะ สายอีพิมาเบิลบ้างสายภูฉลุบ้างนะครับผม สองตัวนี้ต้องบอกว่า ลงเป็นสิบเท่าเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช้างเหลืองนะครับผมก็ลงเป็นสิบเท่าเหมือนกัน ช้างขาวก็ขึ้นมาคืนหรือว่าบอลกระดาษดำก็ ก็ถือว่าขึ้นลงขึ้นลงอยู่นี้ครับผมเพราะว่ามันเป็นไม้ทำยากนะครับพวกนี้แต่ตัวที่ทำง่ายๆก็อย่างตระกูลเงินไหลมานะครับผมผมก็บอกหลายๆคนแล้วว่า ถ้าเก็บก็คืออาจจะเก็บพวกไหลขาวนะครับดูคลิป ก่อนหน้านี้ที่ผมแนะนำได้นะครับผมเพราะว่า ถ้าเป็นไม้ถูกอะเวลามัน ซื้อมาก็แต่ก่อนใบละสี่ห้าร้อยนะครับผมเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ตอนนี้ต้นสวยๆก็อยู่ต้นละร้อยสองร้อยนะครับผม อยู่ สามสี่ ใบร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยแต่ก็ มันไม่ได้ ลงทุนเยอะนะครับผมก็ สัก แยกสักแป๊บหนึ่งนะครับผมก็ขายได้คืนทุนแล้วก็อาจจะมีกำไรด้วยซ้ำนะครับผมแต่ถ้าต้นไหนแพงๆนะครับผมอย่างไหลเหลืองอย่างเงี้ย จากใบละสี่ห้าพันตอนนี้ก็อยู่ใบละสี่ห้าร้อยนะครับผมแต่ตรงๆนะครับผมตระกูลไหลเหลืองตัวที่แปลงร่างแล้วเนี่ยราคาหลักพันเหมือนเดิมนะครับผมเป็นใบก็ยังราคาหลักพันลายสวยๆอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวไหลเหลืองถ้าเลี้ยงขึ้นฟอร์มให้มันแปลงร่างเงี้ยมันก็หายากอยู่นะครับผม <coughs> ผมแนะนำว่าถ้าต้นไหนที่มันสามารถเลี้ยงเพื่อที่เอาฟอร์มสวยจริงๆอ่ะผมก็แนะนำว่าให้เลยให้เลี้ยงไปเลยนะครับผมให้เราเก็บทำฟอร์มดีกว่านะครับถ้าไม่เดือดร้อนนะครับผมแต่ถ้าเดือดร้อนก็สามารถขยาย พันธุ์เพื่อที่จะเอามา อ่าขายแล้วก็เพิ่มทุนตัวเองไปซื้อต้นใหม่ได้นะครับผม แต่ก็เข้าใจทั้งสองฝั่งนะครับผมทั้งฝั่งคนขายแล้วก็ฝั่งคนที่ อ่าบ่นว่าอย่าลดราคาต้นไม้เลยอย่าลดคุณค่าต้นไม้เลยนะครับผมเอาตรงๆนะครับสำหรับมุมมองของผมเนี่ย คุณค่าของต้นไม้ไม่ได้อยู่ที่ราคานะครับผม คุณค่าของต้นไม้อยู่ที่ว่า มันจะสร้างความสุขให้เราได้มากขนาดไหนนะครับผม เพราะว่าถ้าเราซื้อมาแล้วมันอาจจะแพงนะครับผมเราก็มีความสุขกับมันนะครับผม มีความสุขที่ได้ดูมีความสุขที่ได้คลายเครียดกับมันมีความสุขที่ได้ลุ้นว่าใบนี้จะด่างไหมใบนี้จะไม่ด่างนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราได้ช่วยโลกในการเพิ่มออกซิเจนนะครับผมแล้วก็ลดคาร์บอนไดออกไซด์นะครับผม ต้นจะเล็กจะใหญ่ยังไงต้นไม้ก็เพิ่มออกซิเจนให้โลกเสมอนะครับผม ก็อยากให้มองบวกเข้าไว้นะครับผมถ้าเรายิ่งมองลบนะครับเรายิ่งจะเหนื่อยนะครับ ถ้ามีต้นไหนต้นไหนก็พยายามให้มัน ขยายไปเรื่อยๆหรือว่าถ้า ทำใจขายไม่ได้จริงๆในราคาที่ลดลงนะครับผมก็อยากให้เก็บทำฟอร์มขึ้นไปฟอร์มสวยๆนะครับผมต้นไม้นะยิ่งฟอร์มสวยยิ่งโตยิ่งสวยนะครับผม ก็ หัดให้เรามีฝีมือปลูกเก่งๆนะครับผมผมก็นานๆทีมาลงคลิปนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำต้นไม้เท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ต้นไม้ผมก็เต็มบ้านเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะอยู่บ้านนอกก็เยอะเหมือนกันก็เดี๋ยวสักพักก็จะได้ขยายโรงเรือนแล้วครับผมแต่ผมก็นานๆทีผมก็ได้ขายนะครับผมแต่เอาตรงๆผมก็ไม่ได้ขายแบบ ได้กำไรนะครับ เอาตรงๆก็ได้ขายขาดทุน แต่ตอนนี้ก็ได้ เอฟ มาเรื่อยๆเหมือนกันครับผม ต้นไหนที่เรายังไม่มีนะครับผม แต่ตอนนี้ราคาต้นไม้มันลดลงนะครับผม ก็ พยายาม อดใจตัวเองไว้เหมือนกัน เพราะว่า เอฟ มาเยอะนะครับผม แต่เอาสักอย่างละต้นสองต้นก็พอนะครับ พอได้มีพอได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ก็อยากฝากถึงทุกคนนะครับผมสำหรับท่านที่เข้ามาหวังกำไรจากต้นไม้นะครับ ก็อยากฝากถึงว่าอย่าเพิ่งตัดใจจากต้นไม้นะครับผมก็อยากให้เลี้ยงต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ว่ามันจะขึ้นจะลงนะครับ อยากให้มีความสุขกับการปลูกต้นไม้มากกว่าที่จะ ไปหวังผลกำไรจากมันนะครับผมเรายิ่งหวังกับมันเยอะ เมื่อเวลาเราเจ็บหนักมาเหมือนซื้อหวยนี่แหละครับ ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ อ่าก่อน พอซื้อเสร็จก็หวังว่าอยากรวยอยากอ่าได้เงินจากมัน ซื้อลอตเตอรี่ก็หวังรางวัลที่หนึ่งหวังรางวัลเลขท้ายสองตัวบ้างนะครับผมหวังไว้เยอะ หวังว่าเออจะซื้อไปนู่นซื้อนี่ไว้ก่อนยังไม่ทันถึงอยู่ แต่พอเด็ดเลขออกเนี่ยโอ้ยพ่อแม่เอ้ยหมดอีกแล้วแต่ก็ไม่เข็ดก็ไม่หลาบจำก็ยังซื้องวดต่อไปอยู่ ผมไม่ได้ว่าคนอื่นหรอกครับ ผมนี่เองนี่แหละ <laughs> แต่ผมไม่ได้ซื้อใต้ดินนะครับ ผมซื้อแค่ลอตเตอรี่ แค่งวดละใบสองใบนะครับผมพอได้ลุ้นนะครับผมมันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งเหมือนกันที่ ได้คลายเครียดนะครับผมอย่าไปเครียดกับมัน ถ้าคุณซื้อเยอะคุณก็ยิ่งเครียดกับมัน ถ้าคุณถูกคุณก็ดีไปนะครับผม แต่ถ้ามันบ่ถูกนะครับผม กะสิจมจมแน่หาเงินใส่ใจเจ้ามือแล้วบัดนี้ ท่วงเช้าท่วงแลงนะครับผมต้องงวดส้นงวดอีกแล้วบ่มีเงินงวดส้นงวดเขาก็บ่ให้ซื้อเลขใหม่อีกบัดนี้ แฮงบ่จ่ายเขาเขาแฮงแฮงมาทวงอีกนะครับ <laughs> ก็เอาเป็นว่า อ่าคลิปนี้ก็อยากมาพูดนิดๆหน่อยๆครับผมก็ พยายามอยากทำต้นไม้เรื่อยๆนะครับผมก็ แต่มันก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ เพราะ ต้องทำงานส่วนตัวด้วย แต่ก็เดี๋ยวพยายามทำเรื่อยๆทำคลิปเรื่อยๆ ที่สามารถเป็นประโยชน์กับ อ่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมก็ ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับผมช่วงนี้ผมเปลี่ยนชื่อ ช่องใหม่จาก จับจูด Studio เป็นสวนบ้านพ่อนะครับผมก็เลยอาจจะ ไม่คุ้นชื่อไม่คุ้นนั่น <laughs> คุ้นกันนะครับผมแต่ก็จำหน้าตากันได้อยู่เนาะยังไงก็ฝากติดตามฝาก subscribe เหมือนเดิมนะครับผมช่วงนี้ก็ ฝนตกบ่อยนะครับผมช่วงนี้ก็แดดไม่มาหลายวันแล้ว ก็พยายามดูเชื้อราดูอะไรให้ดีๆครับผมพยายามเลี้ยงให้มันอากาศปลอดโปร่งมากที่สุดไม่งั้นจะเสียใจทีหลังนะครับ อ่าโคกโรคเน่าโคนเน่านะครับผมเพราะว่าผมเองก็ เลี้ยงมา อ่าเลี้ยงไข่ช้างจากที่ผมรื้อไข่ตามคลิปที่แล้วนะครับผมก็ เน่าไปสี่ใบนะครับเหลืออยู่สองใบก็คาดว่าจะเน่าตามๆกันนะครับผมเพราะว่าเลี้ยงไม่ดีนะครับผม เพราะ ว่า อ่า แช่น้ำตามคลิปเขาบอกครับผมแต่ลืมนะครับผมหลงวางไว้ จนลืมนะครับ จน ไข่มันเน่า ก็ไม่เป็นไรนะครับผม สู้ๆกันไปนะครับผมก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ